ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหลังเกมที่ไทยถล่มติมอร์เลสเตไป สิบต่อศูนย์นะเป็นหลังเกมศึกชิงแชมป์อาเซียนนะเป็นบอลทัวร์นาเมนต์ที่เรียกได้ว่านี่เราโชว์ฟอร์มดีตั้งแต่เริ่มครับสำหรับการเจอติมอร์เลสเตได้สร้างสถิติใหม่ที่เรียกได้ว่านี่เราทำลายสถิติที่ทีมชาติรุ่นเก่าๆเคยทำมาในการยิงถล่มทีมฝั่งตรงข้ามได้ถึงสิบลูกนะเป็นฟอร์มที่เรียกได้ว่าระเบิดระเบ้อแล้วก็แท็กติกที่เราใช้เนี่ยเรียกได้ว่านี่เป็นแท็กติกบุกอย่างสวยงามก็โจมตีทางซ้ายทางขวาที่มีทุกรูปแบบครับคือทีมชาติชุดนี้ที่เขาที่เราคัดมาเนี่ยที่อิชิได้คัดมาเนี่ยเป็นอะไรที่บอกเลยว่าลงตัวมากๆมีทั้งรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าผสมกันหน้าใหม่หน้าเก่าผสมกันแล้วทำให้รูปเกมรูปแบบเกมเนี่ยมันมันมีความสมดุลแล้วมันทำให้เกมรุกราบลื่นแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็กองกลางเนี่ยเรียกได้ว่าเราเนี่ยเหนือกว่าทุกตำแหน่งเลยครับแล้วก็มีความสมดุลในการเล่นการอะไรที่เรียกได้ว่านี่เข้าขากันมากเข้าขากว่าช่วงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ด้วยซ้ำนะสำหรับการสำหรับการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยนะนี่แล้วก็ได้ไปโชว์ฟอร์มดีครับถล่มติมอร์เลสเตไปด้วยสกอร์สิบต่อศูนย์นะแล้วก็จะมาพูดคุยกับรายละเอียดแมตช์นะครับรายละเอียดแมตช์ของคู่นี้แล้วก็จะมาสรุปว่าสถิติแมตช์นี้เป็นยังไงแล้วก็มันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะทำแยกไปอีกสองหัวข้อนะที่เราจะแยกไปพูดคุยกันอีกในครั้งหน้านะครับเราจะแยกเป็นสองหัวข้อนะในหัวข้อแรกแล้วก็จะมาพูดถึงนะครับกับรายละเอียดแมตช์นะครับแล้วก็มาคุยกับรายละเอียดแมตช์ในเกมนี้ครับรอบนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดแมตช์แล้วก็สถิติการแข่งแล้วก็ทีมชาติไทยนะยิงในนาทีที่เท่าไหร่นะอันแรกก็เปิดมาก็นาทีที่สี่ครับทีมชาติไทยก็ได้โหมบุกนะผมก็เรื่องบอกครับว่าทีมชาติไทยนะเราใช้แผน สี่สามสาม ครับในการเจอติมอร์เลสเตนะแล้วก็ นาทีที่สี่เนี่ยเบนจามินเดวิดก็ได้ยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยแล้วนะครับเบนจามินเดวิดเนี่ยก็ยิงขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สี่นะขึ้นนำเป็น หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพทริกคุตับสันครับมายิงลูกที่สองในนาทีที่สิบเจ็ดนะครับสุพนัทเหมือนตาก็มายิงลูกที่สามในนาทีที่ยี่สิบแปดนะแล้วก็เบนจามินเดวิดครับมายิงอีกลูกได้ลูกที่สองของเจ้าตัวนะในนาทีที่สามสิบสองนะครับเป็นการเล่นที่เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายของผมอยู่เหมือนกันนะครับเป็นลูกที่ยิงแบบสวยงามทุกลูกนะเป็นลูกที่ทีมไทยเราประสานงานกันขึ้นมาแล้วก็ทำการยิงทำการเล่นร่วมกันเกมลูกเกมรับเราทำได้ดีนะครับผมให้สิบเต็มสิบสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะมาดูที่รายละเอียดแมตช์ครับรายละเอียดแมตช์ของเกมนี้ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ครับคือไทยเนี่ยมีโอกาสยิงยี่สิบสี่ครั้งครับติมอร์มีโอกาสยิงห้าครั้งไทยยิงเข้ากรอบสิบเจ็ดครั้งครับแล้วก็เป็นสิบประตูนะแล้วก็ทางฝั่งติมอร์เลสเตมีโอกาสยิงห้าครั้งแล้วก็ยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งนะครับทีมชาติไทยครองบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติมอร์เลสเตครองบอล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมชาติไทยส่งบอล ห้าร้อยหกสิบหก ครั้งครับติมอร์เลสเตเนี่ยส่งบอล สามร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งนะแล้วก็อัตราการส่งบอลแม่นยำเนี่ยของทีมชาติไทยมี แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของติมอร์เลสเตมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยฟาวล์หกครั้งติมอร์ฟาวล์เจ็ดครั้งไทยศูนย์ใบเหลืองติมอร์หนึ่งใบเหลืองไทยศูนย์ใบแดงติมอร์ศูนย์ใบแดงไทยหนึ่งล้ำหน้าติมอร์ศูนย์ล้ำหน้าไทยเตะมุมหกครั้งครับติมอร์เตะมุมหนึ่งครั้งนี่คือรายละเอียดแมตช์ของเกมนี้ครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเนี่ยเกินคาดแล้วก็ตามฟอร์มที่เรา ได้คาดการณ์มาหรือทางผู้ที่กองเชียร์ของไทยเราเนี่ยเราได้คาดการณ์ว่าเราน่าจะถล่มได้นะแต่สกอร์ที่มันออกมาเนี่ยเรียกได้ว่านี่มันเกินที่เราจะคาดหวังไว้มันดีกว่าที่เราคาดหวังไว้หลายเท่าครับสำหรับวันนี้ก็การพูดคุยกับทีมชาติไทยหลังเกมในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วก็การยิงประตูของไทยเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ใหม่นะที่เรายิงได้สิบลูกนะครับสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลที่นำมาก็มีเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเราเนี่ยแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ